สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ถ้าเราปิดหน้ายางแล้วจะไปทำ อาชีพอะไรหรือหาอะไรทำกันดีนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เราไปพูดกันเลยนะครับ ช่วงระยะเวลาปิดหน้ายางนี่ โดยทั่วๆไปก็จะมีระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงเดือน กุมภา มีนาเมษานะครับ ช่วง 3 เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ว่างงานนะครับ ไม่มีงานทำนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ขาดรายได้ไป แทบจะเรียกได้ว่าเกือบจะ 100% เลยนะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงเพื่อให้อยู่รอดได้นะครับ ในช่วงที่ เราขาดรายได้ในระยะเวลา 3 เดือนนี้นะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ 3 เดือนนี้แต่ละสวนก็ ปิดหน้ายางไปแล้วนะครับ อย่างเช่นสวนผมตอนนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ผม ปิดหน้ายางนะครับ ไล่ทานี่ครับ บริเวณหน้ายางนะครับ ก็คือผมจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ในการทาหน้ายางทั้งหมดนะครับ ประมาณ 46 ไร่นะครับ ทาคนเดียวนะครับ ก็ จะเป็นปัญหาที่ เกษตรกรชาวสวนยางส่วนใหญ่พบเจอนะครับ คือช่วงระยะเวลา 3 เดือน ที่รายได้ในส่วนนี้ได้ขาดหายไปนะครับ ในส่วนของผมก็พบเจอปัญหานี้เช่นเดียวกันครับ อย่างเช่น เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อฤดูกาลกรีดยางเมื่อปีที่ผ่านมา หลังจากปิดหน้ายางแล้วนี่คือผม รายได้จากสวนยางผมเป็นศูนย์เลยครับ ผมก็เลยมีตอนนั้นผมมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ เอาไปลงทุนทำแกะขนุนขายนะครับ ก็ผลตอบรับที่ได้ก็ตามที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ เป็นการลงทุนที่ขาดทุนครับ เนื่องจากเป็นอาชีพ ที่เราไม่เข้าใจแล้วก็ ไม่ได้รู้มันจริงๆครับ เนื่องจาก เราไปถามคนอื่นทั่วๆไปว่าเป็นยังไง ก็คือเราฟังมาอย่างเดียวว่ารายได้ดีแล้วก็ลงมือทำนะครับ ผลที่ได้ก็ ขาดทุนนะครับ ก็คือเงินเก็บ ก็มีอยู่น้อยอยู่แล้วนะครับ ก็หมดไปกับส่วนตรงนั้นนะครับ ตรงจากปัญหาตรงจุดนั้นนะครับ ก็ทำให้ผม เริ่มเห็นปัญหา การขาดรายได้ในช่วงนั้นนะครับ ก็คือ รายได้ที่ขาดหายไปในช่วง 3 เดือนเนี่ย ผมก็เลยมานั่งคิดกับครอบครัวว่า เราจะทำยังไงให้ผ่านในช่วง 3 เดือนนี้ไปได้นะครับ ก็คือผมก็เลยใช้วิธีสะสมเงินนะครับ ก็คือในเมื่อเรายัง ผมใช้วิธีคิดแบบนี้นะครับ ก็คือในเมื่อเรายังไม่สามารถจะหารายได้เพิ่มเข้ามาได้นะครับ เราก็ต้อง ลดรายจ่ายแล้วก็สะสมเงินไว้เพื่อที่เราจะได้นำเงินในส่วนที่เราสะสมไว้เนี่ยครับ มาใช้ในช่วงระยะเวลา 3 เดือนนะครับ ก็คือในช่วงฤดูการกรีดยางปกตินะครับ จนถึงเดือนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะหักเงินไว้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ หลังจาก หักค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากับข้าว กินใช้ค่าผ่อนงวดต่างๆนะครับ ก็คือจะหักเงินไว้ต่างหากไม่เกี่ยวกับส่วนพวกนี้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งสะสมไว้ทุกเดือนทุกเดือนเลยนะครับ โดยไม่หยิบจับออกมาใช้เลยนะครับ เพื่อกันเงินส่วนนั้นไว้ในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะว่าในเมื่อเรา ยังไม่สามารถจะ มีรายได้เพิ่มส่วนอื่นได้ก็ทางนี้เป็นทางที่เราสามารถทำได้ทันทีนะครับ แม้ว่าเงิน เก็บแต่ละเดือนอาจจะไม่ได้มาก แต่ว่าช่วงระยะเวลา 8-10 เดือนเนี่ยที่เรากรีดยางเนี่ยสะสมหลายๆเดือนมันก็เป็นเงินค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรอยู่นะครับ อย่างเช่นเราเก็บ เดือนละ 4-5,000 ถ้า 5,000 10 เดือน เรากรีดยางมาทั้งหมด 10 เดือน เราก็จะมีเงินทั้งหมด 50,000 บาทนะครับ ทีนี้ถ้าเราหยุดสัก 3 เดือนนะครับ ถ้าเราหยุดสัก 3 เดือน สมมุติเราใช้เงินเดือนละ 20,000 นะครับ เราก็จะใช้เงินทั้งหมด 60,000 ทีนี้เราก็อาจจะต้องช่วงระยะเวลาที่เราขาดรายได้ไปเนี่ย เราก็อาจจะต้องลด รายจ่ายบางส่วน มาบ้างนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อให้เงินเก็บของเราที่มีอยู่เนี่ยพอเพียงที่จะอยู่รอดในช่วง 3 เดือน เพื่อรอในการเปิดฤดูกาลกรีดยางถัดไปนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผม ได้คิดเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็นำมาใช้ในฤดูกาล กรีดยางที่เพิ่งจบมา ที่เพิ่งปิดหน้ายางไปเนี่ยครับล่าสุดนะครับ ก็คือผมก็มีตอนนี้ก็สะสมไว้เงินไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็มั่นใจว่าเพียงพอต่อระยะเวลาปิดหน้ายาง 3 เดือนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของ เงินในส่วนYouTube นะครับ ก็คือผมได้เริ่มคิดว่าในเมื่อเราก็มีที่บ้านเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เราก็ใช้มือถืออยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่า น่าจะต้องทำ YouTube ไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นผลพลอยได้นะครับ ในการทำช่องนะครับ และตอนนี้ก็คือผ่านมา1เดือน มัน ตอนเนี้ยช่อง YouTube ของผมก็สามารถสร้างรายได้ให้ได้แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้รายได้ก็ น่าจะเทียบระดับ พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ หลังจาก ตั้งใจทำมา1ปีกว่าๆนะครับ ก็ผมคิดว่าการหารายได้เสริมเนี่ย ในช่วงเราปิดหน้ายางเนี่ย เราควรจะต้องเตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะครับ อย่าง พื้นที่โดยรอบๆสวนผมนะครับ ก็จะมี ชาวสวนยางเยอะนะครับ ประมาณ 70% เลยนะครับ ของพื้นที่นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เมื่อปิดหน้ายางแล้ว บางคนก็ถ้ามาจากต่างพื้นที่ก็จะกลับภูมิลำเนา ของตนเองนะครับ ไปทำงานรับจ้างในพื้นที่ บางส่วนก็จะมีเข้าในตัวเมืองนะครับ ไปรับจ้างใช้แรงงานนะครับ และบางส่วนก็อาจจะมีอาชีพเสริมเช่น อาชีพค้าขายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความ ถนัดและ ความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวนะครับ ส่วนตัวผมนี่ผมใช้วิธี เบื้องต้นนี่ใช้วิธีสะสมเงินเพื่อรองรับในระยะเวลา 3 เดือนนะครับ แล้วก็ค่อยๆต่อยอด ในการหารายได้เสริมไปเรื่อยๆก่อนครับ ไม่อยากจะทำเหมือนปีก่อนหน้านี้นะครับ ที่เคยทำคลิปไปว่าเอาเงินเก็บทั้งหมดไปลงทุน ค้าขายแกะขนุนขายนะครับ เพื่อหวังว่าจะเป็นรายได้มาจุนเจือในแต่ละเดือนช่วงปิดหน้ายางนะครับ ผลปรากฏว่าก็ล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะครับ คือเรา ทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือเรากันรายเงินเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อรองรับ ในช่วงระยะเวลาแบบนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ ค่อยๆคิด หารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำครับ ก็คือไม่ใช้วิธีการขยับตัวแรงๆนะครับ คือไม่แบบ สนใจตรงไหนก็กระโดดเข้าไปทำแบบไม่สนใจเลยนะครับ คือถ้าเราทำแบบนั้นก็คือ โอกาสที่เราจะล้มเหลวหรือขาดทุนมีค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่าเราตั้งความหวังแล้วก็กระโดดเข้าไปทำเลยนะครับ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในแต่ละอาชีพเนี่ยมันคือ มันประสบความสำเร็จได้นะครับ แต่ว่าในแต่ละอาชีพในแต่ละสาขาไม่ว่าจะเป็นค้าขายทำสวน หรืออะไรต่างๆนะครับ มันใช้เวลาครับ กว่าเราจะอยู่ตัวแล้วก็ได้เงินมาจุนเจือนะครับ หมายถึงว่าได้เงินสม่ำเสมอไม่ใช่ว่า เราเข้าไปทำครั้งแรกแล้วเราได้เงินเลยนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างเช่น ผมทำช่อง YouTube นะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำใหม่ๆนะครับ ผมก็คิดฝันว่าผมอยากมีรายได้จากทางช่องนะครับ ซึ่งในตอนเริ่มต้นแรกๆเลยนะครับ ตอนที่เริ่มทำเนี่ย คือยอดวิวนี่น้อยมากๆเลยนะครับ หลักสิบเลยนะครับ นับเป็นหลักสิบ 20 วิว 5 วิว 6 วิว บางอันก็ไม่มีคนดูเลยนะครับ ซึ่งระยะเวลาเริ่มต้นตรงนั้นแหละครับ ที่ว่าเราเริ่มทำใหม่ๆนะครับ ที่ว่าเราจะทำต่อเนี่ยก็คือจะเป็นจุด แยกทางแยกเลยนะครับว่า จะทำต่อหรือว่าจะเลิกครับเนี่ยครับ คือเราจะส่วนใหญ่เวลาเราเริ่มทำอะไรนะครับ มันจะมีทางแยกตรงนี้แหละครับ ก็คือพอเราทำไปแล้วไม่เห็นผลเนี่ย ส่วนใหญ่ 80% นะครับ ก็คือจะล้มเลิกนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ความเชื่อของเรานะครับ ว่าเราจะทำต่อหรือเราจะเลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไม่ว่าจะทำอะไร หรือว่าเริ่มจะทำอะไรก็ตามนะครับ เราต้องเตรียมใจหรือทำความเข้าใจไว้ก่อน ว่าในแต่ละอาชีพในแต่ละสาขานั้นน่ะ ทุกอย่างมันใช้เวลานะครับ อย่างต้นไม้นี่ปลูกไว้ไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้เราเก็บกินลูกได้เลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้อง 3-5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมเปรียบเทียบเรื่อง YouTube ให้ฟังนะครับ ผมใช้ระยะเวลาปีกว่าเลยนะครับ กว่าที่ผมจะเริ่มเห็นรายได้มาจากค่าโฆษณา จนสามารถเป็นค่าน้ำค่าไฟให้ผมได้ในแต่ละเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นการจะทำอาชีพเสริมในช่วงที่เราปิดหน้ายางช่วงระยะเวลา 3 เดือนอย่างเงี้ยครับ ก็ตามความคิดของผมและประสบการณ์ที่ผมพบเจอนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเก็บเงินเตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมไว้สำหรับใช้จ่ายช่วงระยะเวลา 3 เดือนนะครับ และหลังจากนั้นก็คือช่วงที่เรากรีดเราก็คิดหาช่องทางค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยนะครับ แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะได้ เงินเยอะหรือผลตอบแทนเยอะนะครับ เราจะได้แบบ ไม่ผิดหวังแล้วก็จะได้ ทำต่อเนื่องไปอย่าง ทำไปเรื่อยๆจนมันอยู่ตัวนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะได้ผลกว่าเราแบบคาดหวังว่า อันนั้นดีแล้วเรากระโดดเข้าไปทำนะครับ พอมันไม่ได้อย่างหวังปุ๊บเราก็เลิกทั้งที่จริงเนี่ยทุกอาชีพมันดีหมดแหละครับ ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันประสบความสำเร็จได้หมดนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวสวนยางแล้วก็คนที่เพื่อนๆที่ได้เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ที่จะออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ